สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การเรียนในหัวข้อวิธีการเขียนแบบก่อสร้างนะครับ โดยทั่วไปนะครับการเขียนแบบก่อสร้างนั้นจะแสดงรูปแบบเป็นลักษณะของ 2 มิตินะครับ โดยใช้หลักการของภาพฉายแล้วก็ภาพตัดนะครับ หรือบางครั้งอาจจะมีการแสดงภาพ 3 มิติด้วยนะครับ เพื่อความชัดเจนของรูปแบบการก่อสร้างนะครับ โดยในแบบก่อสร้างนะครับก็จะมีการใช้สัญลักษณ์นะครับ แล้วก็ใช้มาตราส่วนย่อนะครับจากสัดส่วนของอาคารจริง โดยหลักวิธีการเขียนแบบก่อสร้างที่ดีนะครับ ก็มีหลักพิจารณาดังนี้นะครับ 1 ก็คือลักษณะเส้นนะครับ 2 ก็คือขนาดเส้นนะครับ 3 ก็คือเส้นบอกระยะ 4 กริดและพิกัดนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือ 5 นะครับ มาตราส่วน โดยอาจารย์ก็จะมาขยายรายละเอียดนะครับ ตามหัวข้อหลักๆที่กล่าวมาแล้วนะครับ เริ่มต้นด้วยหัวข้อลักษณะเส้นนะครับ การเลือกใช้เส้นในงานเขียนแบบก่อสร้างนั้นนะครับ มีความสำคัญในการสื่อความหมายนะครับ ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจในความหมายของแต่ละรูปแบบเส้นนะครับ ผู้เขียนแบบแล้วก็ผู้ออกแบบก่อสร้างเนี่ยจึงควรทำความเข้าใจให้ถูกต้องตรงกันนะครับ โดยแบบก่อสร้างทั่วไปนะครับ จะทำการแสดงความหมายของรูปแบบเส้นที่ใช้ในแบบก่อสร้างนั้นๆนะครับ ปรากฏในหน้าของสัญลักษณ์ประกอบแบบ เพื่อชี้ให้เห็นถึงลักษณะของเส้นต่างๆ ที่ใช้สำหรับสื่อความหมายที่แตกต่างกันนะครับ จากตัวอย่างในภาพนะครับก็จะเห็นการใช้เส้นนะครับ ซึ่งมีรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับ ตั้งแต่ด้านบนจะเป็นเข้มที่มีลักษณะเข้มนะครับ ก็คือเส้นแสดงแนวเขตหรือกรอบนะครับ รวมถึงเส้นแสดงแนวตัดแล้วก็รูปตัดนะครับ ส่วนเส้นที่เข้มปานกลางลงมานะครับ ก็คือตัวเส้นวัตถุอาจจะเป็นเส้นผนังอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เส้นบอกแนวศูนย์กลางนะครับ และเส้นวัตถุซ่อนบังนะครับ ก็จะแสดงเป็นลักษณะของเส้นประนะครับ ต่อมานะครับเป็นเส้นที่มีน้ำหนักปานกลางนะครับ ได้แก่เส้นที่บอกระยะและอ้างอิงนะครับ เส้นชี้แสดงแล้วก็เส้นแสดงแนวตัดนะครับ สุดท้ายนะครับเป็นเส้นที่มีความเข้มอ่อนที่สุดนะครับ ก็คือตัวเส้นล่างในการเขียนตัวอักษรนะครับ แล้วก็ตัวเส้นล่างแนวเขตของวัตถุนะครับ หัวข้อต่อมานะครับเรามาเรียนเรื่องของขนาดเส้นกัน ขนาดของเส้นเขียนแบบนั้นสื่อถึงมิติแล้วก็ความสำคัญของเส้นนั้นๆนะครับเพื่อให้ผู้อ่านแบบก่อสร้างสามารถเข้าใจความสำคัญขององค์อาคารที่ผู้เขียนแบบต้องการแสดงให้เห็นในแบบก่อสร้างนะครับสำหรับในการแสดงแบบแปลนและก็รูปตัดอาคารนั้นจะใช้น้ำหนักเส้นนะครับในความหมายที่แตกต่างกันกับรูปร่างอาคารนะครับ โดยในการเขียนแบบแปลนและรูปตัดนั้นจะใช้วิธีการเน้นส่วนที่ถูกตัดเป็นหลักนะครับเช่นในส่วนผนังนั้นโดนตัดก็จะใช้ลักษณะของเส้นที่เข้มนะครับเช่นส่วนหน้าตัดเสานะครับ ผนังวงกบประตูวงกบหน้าต่างเป็นต้นนะครับ ส่วนการใช้น้ำหนักเส้นในการเขียนรูปด้านนั้นจะใช้ เทคนิคเน้นองค์ประกอบหลักนะครับโดยใช้การเน้นน้ำหนักของเส้น ที่เส้นรอบรูปขององค์อาคารนะครับหรือส่วนประกอบของอาคารที่อยู่ด้านหน้าให้ชัดเจนกว่าส่วนที่อยู่ด้านหลังนะครับทำให้เกิดมุมมองที่เป็นมิติใกล้ไกลนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของเส้นบอกระยะนะครับ สำหรับองค์ประกอบของเส้นมิตินะครับก็แบ่งออกเป็น3ส่วนสำคัญดังนี้นะครับ อันที่1คือตัวอักษรกำกับมิตินะครับโดยตัวอักษรนั้นควรวางกึ่งกลางที่เส้นมิตินะครับโดยวางขนานไปในทิศทางเดียวกับตัวเส้นมิตินะครับแล้วก็วางอยู่เหนือเส้นมิติเล็กน้อยนะครับ ขนาดของตัวอักษรและตัวเลขนะครับควรใช้ขนาดเดียวกัน กับคำอธิบายนะครับ ดับต่อมานะครับก็คือตัวเส้นมิตินะครับ หรือ dimension line นะครับก็ควรแสดงด้วยเส้นบางนะครับให้มีความแตกต่างจากเส้นแสดงวัตถุนะครับควรวางไว้ในตำแหน่งที่ไม่ชิดหรือห่างจากเส้นแสดงวัตถุมากเกินไปนะครับและควรมีการจัดให้เป็นระเบียบกลุ่มก้อนเดียวกันนะครับ อันดับสุดท้ายนะครับคือเส้นฉายหรือ extension line นะครับ ในการแสดง dimension นั้นต้องมีเส้นฉายด้วยเสมอนะครับแสดงด้วยเส้นที่บางนะครับให้มีความแตกต่างจากเส้นแสดงวัตถุนะครับควรลากให้เข้าใกล้รูปหรือส่วนที่จะแสดงระยะเพื่อให้รู้ตำแหน่งในการวัดที่แน่นอนนะครับ เส้นฉายนะครับไม่ควร ลากตัดเส้นมิติโดยเด็ดขาดเพราะจะทำให้เกิดการอ่านแบบที่ผิดพลาดได้นะครับ หัวข้อต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของกริดและก็พิกัดนะครับระบบของกริดนะครับใช้ ในการอ้างอิงตำแหน่งของโครงสร้างนะครับ เช่นเสาผนังรับน้ำหนักนะครับ มีประโยชน์ก็คือจะทำให้ผู้อ่านนั้นสามารถรับรู้ตำแหน่งได้ทันที ทั้งในผังรูปตัดรูปด้านและแบบขยายนะครับ สำหรับสัญลักษณ์นะครับที่ใช้ในการกำกับ แนวเสานะครับ จะอยู่บริเวณด้านปลายของเสานะครับ ในแนวระดับและก็แนวดิ่งนะครับ เป็นตัวอักษรและตัวเลขอยู่ในวงกลมนะครับ ส่วนระบบพิกัดนั้นใช้ในการระบุตำแหน่งของส่วนต่างๆของอาคารนะครับ ทั้งในแนวระดับและแนวดิ่งนะครับ จากรูปนะครับแสดงให้เห็นถึง การเขียนระบบกริดแล้วก็พิกัดในแบบนะครับ มีการบอกระดับทั้งแนวดิ่งแล้วก็แนวราบนะครับ รวมถึงระดับความสูง ของพื้นที่ใช้ในการก่อสร้างด้วยนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของมาตราส่วนนะครับ ซึ่งได้กล่าวมาแล้วในบทที่2นะครับ สำหรับมาตราส่วนนั้นมีความสำคัญในการเลือกใช้เส้นในการเขียนแบบนะครับ รวมถึงน้ำหนักความหนาของเส้นด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับสำหรับมาตราส่วนที่มีขนาดเล็กตั้งแต่1ต่อ100ลงไปนะครับ อาจจะมีการแสดง รายละเอียดของแบบขยายนะครับ ในมาตราส่วนของ1ต่อ50 หรือ1ต่อ25นะครับ เพื่อให้ช่างก่อสร้างนั้นเข้าใจรายละเอียดการก่อสร้างมากยิ่งขึ้นนะครับ ในรูปนะครับก็เป็นการแสดง แบบขยายห้องน้ำนะครับในมาตราส่วน1ต่อ25นะครับ สังเกตว่าถ้าเราไปให้รายละเอียดในแบบแปลนที่1ต่อ100นะครับ อาจจะไม่สามารถที่จะใส่ตัวเลขนะครับ บอกระยะต่างๆลงไปได้เลยนะครับ ก็ต้องมาเขียนแบบขยายแสดงรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับการบรรยายในหัวข้อนี้นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผู้เรียนมีความเข้าใจเนื้อหาดีแล้วนะครับ ไปเรียนรู้ในหัวข้อถัดไปได้เลยครับ